ขี้เกียจยังไงให้รวย
ขี้เกียจยังไงให้รวยเหนื่อยน้อยลงตัวเบาขึ้นแต่ว่ารายได้มันสวนทางกันได้ยังไงอันนี้คือสิ่งที่จะแบ่งปันกันค่ะ
เนี่ยที่เราขึ้นมาพูดเนี่ยก็เพราะว่าเคยผ่านสิ่งเหล่านั้นมาลืมทำตกหล่นทำผิดทำซ้ำแก้ใหม่จ่ายใหม่ลงทุนทุกอย่างใหม่หมดเลย5:30ฉันต้องตื่นฉันต้องขี้กินข้าวนั่งรถรถติดไปถึงโรงเรียนตามเวลากลับคือทุกอย่างแบบ
คุณต้องการอยู่บนโลกนี้ในชีวิตอันสั้นของคุณนี้อย่างมีความสุขหรือว่าใช้เวลาแบบก่อนหาเงินแล้วก็ตายไป
ป่วยตายไปซะก่อน
ใช่
เรื่องมันมีอยู่
เรื่องมันมีอยู่ว่า
คุยกันว่าเราสองคนนี้แม่งเป็นคนขี้เกียจเนาะเพราะถ้าเกิดว่าตัดภาพไปก็จะเห็นว่า6ตัวอยู่แต่แถวเนี้ย10
ใช่
วันแล้วมึงไม่ลุกไปไหนเลย
ก็ตั้งแต่หายโควิดมาก็รู้สึกว่าชีวิตเราขี้เกียจแต่ว่าเราจะมาแบ่งปันกันว่าขี้เกียจยังไงให้รวยนะคะ
ขี้เกียจยังไงให้รวยเพราะว่าก็คือหลังจากจบจากโควิดไปแล้วพวกเราไม่ได้ขยับตัวไปไหนแต่ว่าเงินน่ะมันถูกโอนเข้าเรื่อยๆแล้ววันสุดท้ายเมื่อสักครู่ก่อนที่จะลุกขึ้นมาอัดคลิปให้ทุกคนฟังก็คือโอนมาจะเป็นแสนน่ะ
มันเป็นแบบนี้ทุกๆอาทิตย์เราเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรานอนอยู่อย่างเงี้ยในขณะที่คนอื่นต้องทำงานหนักมากๆเลยเพื่อที่จะแลกเงินเราไม่ได้พูดว่ามากหรือน้อยกว่าเราแต่ว่าเราอ่ะพอใจในสิ่งที่ชีวิตเราอ่ะมีความสุขมีความ
พวก
balance ทำยังไงเราถึงได้รายได้เข้าอย่างเงี้ยทุกอาทิตย์ทั้งที่เรานั่งเฉยๆอยู่บนโซฟามาฟังกันว่ามันนั่งเฉยๆจริงหรือเปล่าเรามีหลักการคิดยังไงเรามี mindset ยังไงทำให้เราเนี่ยลุกขึ้นมาแล้วก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์ให้กับครอบครัวได้มีรายได้แล้วก็ปลดหนี้ได้ด้วยนะคะเราไปฟังกันเรื่อง mindset ค่ะสวัสดีค่ะชื่อนาค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อแนนนะคะเราสองคนเป็นฝาแฝดกันตอนนี้อายุ35แล้วกำลังจะ36นะคะก็ถือว่าสร้างตัวมาได้ระดับหนึ่งในวัยกลางคนนี้แล้วนะอยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวที่ผ่านเข้ามาจริงแล้วก็เป็นสิ่งที่ตกผลึกกับชีวิตตัวเองจนกระทั่งวันนี้สามารถนั่งๆแล้วเงินไหลเข้าได้เนี่ยมันมีกี่ทาง
เพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเราที่เรียกว่าลองผิดแล้วก็ลองถูกเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คือถูกที่สุดหรือเปล่าแต่ว่าเราเชื่อว่าความคิดของเราเนี้ยมันอาจจะไปช่วยเหลือใครก็ตามที่ต้องการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้เหนื่อยน้อยลงตัวเบาขึ้นแต่ว่ารายได้มันสวนทางกันได้ยังไงอันนี้คือสิ่งที่จะแบ่งปันกันค่ะ
อย่างแรกเนื่องจากว่าเราสองคนเคยทำงานประจำมาแล้วในลักษณะว่ามีคนจ้างมาแล้วก็เอาแรงแรกเช่นเคยเป็นครูสอนพิเศษภาษาจีนนะคะ
เพราะว่าเราเรียนจบอักษรศาสตร์จุฬาเอกภาษาจีนนะคะ
ได้ต่อครั้งประมาณ500 บาทต่อชั่วโมงนะคะ
สอนครั้งหนึ่ง2 ชั่วโมงก็ประมาณ1,100ต่อคน
อีกอาชีพหนึ่งที่คนละขั้วเลยกับการที่เป็นครูเลยก็คือเคยสมัครเป็นพริตตี้อยากไปรู้ว่าเอ้ยรายได้เขาดีเนอะแล้วตอนนั้นที่บ้านเราก็มีวิกฤตปัญหาเศรษฐกิจใช่ไหมคะก็คือถ้าเกิดรู้สึกว่ามันอยู่ที่พารากอนเนอะที่ตาม convention ก็น่าจะปลอดภัยแหละทำได้ทำไปมา15 วันหลังจากนั้นได้
เป็นป่วย
ป่วยค่ะแล้วก็ได้เงินก็จริงแต่รู้สึกว่าโอ้สุขภาพเสียแล้วก็รู้สึกไม่ค่อยปลอด
ลวนลามด้วยสายตา
ความรู้สึกไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นิดนึงก็เลยรู้สึกว่าแบบก็ชื่นชมคนที่ทำได้นะแต่ส่วนตัวก็คือทำไม่ไหวจ้ะ
แคสโฆษณา ก็มีได้มีโฆษณาบ้างเนาะแต่ว่าคือสิ่งที่เรารู้สึกจากการได้ตรงนั้นอะเรารู้สึกมีความสุขเหมือนกันนะที่เราได้ถูกเลือก และตอนที่ไม่ถูกเลือกเรารู้สึกยังไง แล้วนั่นคือ 99% ที่เขาไม่เลือกเรา เราคือเกิดมาเพื่อเป็นตัวเลือกของใครบางคน
ทำไมเพลงหนุ่มกะลาขึ้นวะ
ขอยอมเป็นหนึ่งในตัวเลือก
โอ้โหรู้อายุเลยแก
ใช่ที่บอกว่าไม่ชอบเป็นตัวเลือกแล้ว เวลาเขาเลือกมาเนี่ย ก็ไม่เป็นตัวของตัวเองอีกก็คือว่าถูกบังคับให้ทำอะไรก็ต้องทำเช่นเดี๋ยวน้องไปตัดผมสั้นมานะคะเพราะบทน้องจะเป็นแบบนี้ น้องแฝดจะต้องไปตากแดดขี่ช้างจับตะกแตนอยู่ที่สังขบุรีประมาณ 2 วัน
ต้องใส่ชุดว่ายน้ำได้ใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะมีบิกินี่ให้น้องใส่
ติ๊กติ๊กติ๊ก
ซึ่งก็แบบว่าได้งานมาแล้วก็ต้องไปต่อให้จบเขาให้ทำอะไรเราก็ต้องทำแบบนั้น เพราะว่าเขาเอาเงินมาให้เรา นั่นก็คือสิ่งที่ชีวิตเรารู้สึกว่าเราถูก control ด้วยเป้าหมายหรือความฝันของคนอื่น เราทำงานเพื่อความฝันของคนอื่น นั่นคือสิ่งที่นาแนนจะไม่ทนต่อ
จะไม่ทนเนี่ยที่เราขึ้นมาพูดเนี่ยก็เพราะว่าเคยผ่านสิ่งเหล่านั้นมา หลังจากนั้นน่ะก็เข้ามาสู่โหมดเรื่องของธุรกิจเข้ามาได้อย่างไร คือเดิมทีเป็นคนที่ไม่ได้มีวิสัยทัศน์ในเรื่องของการสร้าง asset สร้างทรัพย์สิน หรือว่าสร้างธุรกิจเลยแม้แต่น้อย เกลียดเลขไม่ได้เรียนเลขมาตั้งแต่ม.4 เห็นกราฟหุ้นก็คือแบบตาลาย อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของที่บ้านเนี่ยเคยเป็นหนี้จากการที่แบบ มีการเล่นหุ้นเนาะที่ครอบครัวเล่นหุ้น แล้วก็เลยรู้สึกว่าเรากลัวสิ่งนั้นเพราะว่าธุรกิจหรือการลงทุนเนี่ยเลยไม่อยู่ในหัวเราเลย
เคยมีคลิปหนึ่งแล้วเกี่ยวกับเรื่อง Girl Boss นะคะนี่ก็คือ F2 ก็คือเราชอบงานเกี่ยวกับการจับเสือมือเปล่า เพราะว่าการจับเสือมือเปล่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ เพราะมือเปล่า ว่าแฝดอะจะมีโจทย์นี้ทำงานต้องจับเสือมือเปล่า ไม่ก็ลงทุนต่ำแต่ว่า ให้ผลประกอบการที่คุ้มค่า
ก็จับพลัดจับผลูเป็นที่มาของการที่จริงๆเริ่มจากคุณแม่ก่อนนะคะ ก็เลือกที่จะเป็นธุรกิจที่เราเป็นตัวแทนจำหน่าย เพราะการที่เราเป็นตัวแทนจำหน่ายเนี่ยหนึ่งไม่ต้องลงทุนใดๆสูง แล้วก็ไม่ต้องลงทุนตลอดมีบริษัทสต็อกสินค้าให้เราแค่ทำ marketing ทำการตลาดและขยายทีมอย่างเดียว เริ่มจุดประเด็นให้เรารู้สึกว่า
เฮ้ยมันทำได้
มันทำได้
งาน network หรือว่าการเป็นตัวแทนเนี่ยสิ่งเดียวที่คุณจะต้องลงทุนคือน้ำลาย
และลงทุนตัวเอง
แค่นั้น
พัฒนาตัวเองอย่างเดียว
ใช้ตรงนั้นให้เกิดประโยชน์สูงสุด เพราะเราไม่ได้มีตังค์ในการจะลงทุนเป็นแสนเป็นล้านเหมือนคนอื่นเขา นี่คือจุดเริ่มต้นที่มันอาจจะกลายเป็นมันคืออาจจะเป็นวิกฤตนะที่เรามีเงินไม่ได้เยอะ แต่ว่ามันก็คือโอกาสที่ทำให้เราเนี่ยเรียกว่าก้าวข้ามผ่านในทุกๆ น้ำท่วมฝน พายุ เศรษฐกิจโควิด มันทำให้เราก้าวข้ามผ่านได้ เพราะว่าเราแบกความเสี่ยงไว้ต่ำมากๆ และสิ่งที่นาแนนมองว่าโอเคมันเป็นธุรกิจของคนขี้เกียจก็เพราะว่าเราไม่ต้องมีโกดังสต็อก
ไม่ต้องมีหน้าร้าน
มีหน้าร้านที่ต้องไปเฝ้า ป่านนี้ถ้าเรามีหน้าร้านเราก็ต้องเอาตัวเองไม่ได้มาอยู่ที่บ้านนะ เอาตัวเองไปนั่งพัดวีอยู่หน้าร้านตัวเอง บางทีก็อาจจะต้องรู้สึกว่าเฮ้ยต้องไลฟ์ขายไหมของมันเยอะมากเลย มันก็คือเป็นภาระหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยปวดกระบาลอย่างที่พูดตอนแรกยิ่งทำยิ่งต้องเบา เราเลยไม่ต้องการแบกภาระในการสต็อกของเยอะๆ นี่ก็คือเป็นสาเหตุที่ทำไมนาแนนถึงเลือกที่จะต้องทำธุรกิจอะไรก็ตามที่เป็นเกี่ยวกับตัวแทนจำหน่าย และเราก็ได้เลือกเรียบร้อยก็คือธุรกิจที่ชื่อว่า Nu Skin นั่นเอง
ก็เป็นที่มาที่ไปนะของรายได้เราที่ก็คือมีกำไรสะสมมาแล้ว 40 กว่าล้าน
คุณแม่ก็ได้
อีก 40 กว่าล้าน ก็คือบ้านเราได้มาแล้ว80กว่าล้านนะ ใครที่จะสนใจให้พวกเรา coaching การทำงานแบบนี้ให้นะ ก็สามารถติดต่อไลน์เข้ามาถามได้นะจ๊ะ ส่วนในเรื่องของความขี้เกียจอื่นๆ ที่จะนำไปสู่สิ่งต่างๆ ก็รอฟังจนจบนะ เพราะว่าบอกเลยวันนี้สาระเน้น
ทำยังไงให้ขี้เกียจแล้วรวยได้
ๆเกลียดเสียงนาฬิกาปลุก
เกลียดมากเพราะว่าเคยเจอมาตั้งแต่เด็กยันโต
ใช่ ตี 5:30ฉันต้องตื่น ฉันต้องขี้กินข้าวนั่งรถรถติดไปถึงโรงเรียนตามเวลากลับคือทุกอย่างแบบเหมือนอยู่ในคุกอะ
เราสองคนเป็นคนที่ไม่ชอบถูกบังคับ
รักกันอย่าบังคับอย่าบังคับ
หรือแม้กระทั่งการถูกจำกัดอิสรภาพ นี่คือสิ่งหนึ่งที่เป็นตัวตนของเราสองคนทำให้เราเนี่ยเลือกเส้นทางชีวิตของเรา
ในแบบนี้ซึ่งก็คือโซฟาตัวนั้นวิธีการเลือกของเราหรือการโฟกัสในการทำงานของเรานะ จะใช้คำว่า result base ค่ะทุกคน result base นะคะก็คือตรงข้ามกับ time base วัดผลทุกสิ่งทุกอย่างจากผลลัพธ์ที่เราทำในแต่ละวัน
ไม่ได้วัดจากเวลาที่เราลงแรงไป
ใช่
เหมือนแบบสมมติเราทำงานประจำเราไปตอกบัตรตอนเช้าเราออก6โมงเย็นเนี่ยอันนี้คือ time base ตัวยูอ่ะต้องไปโชว์อยู่ที่บริษัทเพื่อให้เกิดผลลัพธ์คือกูเข้างานแล้วทำงานหนักงานเบาไม่สนรู้แต่วันนี้เข้าหรือไม่เข้า อันนั้นคือ time base ส่วน result base ก็คือ
วัดเป็นผลลัพธ์ต่อวัน เช่นวันนี้ขายของได้กี่ชิ้น ตั้งเป้าไว้ว่าเฮ้ยวันนี้ตั้งใจจะขายให้ได้
มียอด
มียอดเท่านี้เท่านี้ สมมติยอด10,000โอเค reach target หรือเปล่า10,000ถ้าไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ทบ มันจะเป็นลักษณะนี้ หรือว่าวันนี้จะทำคลิปให้ได้1คลิปนะ เราสองคนจะมีการบ้านให้ตัวเอง ถ้ามีคนถามว่าเอ้ยทำไมใน TikTok อะลงคลิปไม่หยุดเลยนะคะ บางวันขนาดเป็นโควิดกูก็ยังคงลงคลิปเสียงอู้อี้กูคงอัดเสียงอยู่
นี่ยัง2ขีด
นี่ก็ยัง2ขีดวันนี้นะทุกคน
เฮ้ย
มันนำมาแพร่ฉันทุกวันต้องมีคลิปของแนนจะเป็นจันทร์พุธศุกร์ของนางก็จะเป็นอังคารพฤหัสเสาร์แบบนี้มีวันหยุดให้1วัน อันนี้คือตัวอย่างของ result base
ทำงานแบบ result base ได้เนี่ยคุณต้องเป็นคนที่ตั้งเป้าหมายเป็น เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้เป้าหมายของตัวเองเนี่ยคุณจะสามารถซอยเป้าหมายได้ ให้นึกภาพเหมือนเรามีเค้กก้อนใหญ่หนึ่งก้อนนะเวลาคุณจะกินเค้กคุณกินเข้าไปทั้งก้อนเลยได้ปะ2 ปอนด์ไม่ได้ใช่ปะ
เราได้นะ
น่ากลัวมากคือเราจะต้องค่อยๆกินทีละคำมันแปลว่าเราจะซอยเป้าหมายของเราออกมาเป็นคำเล็กๆเล็กๆเล็กๆนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าวินัยที่เราจะสร้างในทุกๆวันนะคะสำหรับคนที่ต้องการความอิสระและไม่มีเจ้านายนั่นเอง
ใช่ยิ่งไม่มีเจ้านายมาสั่งคุณยิ่งก็ต้องเอาชนะหรือว่าบังคับ หรือมีวินัยให้กับตัวเองให้ได้ นี่คือความรับผิดชอบที่คนอยากสำเร็จจะต้องมีทุกคน
เราเนี่ยสเปรดเป้าหมายเราออกเป็นคำเล็กๆคำเล็กๆเนี่ยนะคะความขี้เกียจเนี่ยมันเลยมีได้ไงเพราะว่าเราทำแป๊บเดียวเสร็จเราทำแป๊บเดียวเสร็จเราจะไม่ได้แบบโอ้โหวันนึงทำ24 ชั่วโมงหรือว่าทำโอ้ย10 กว่าชั่วโมงจนตายอยากจะพักยาวอีกทั้งอาทิตย์
วันนี้ reach target แล้วไปนอน
ใช่
กูดู Netflix
ใช่ นั่นก็คือสิ่งที่เป็นตัวตนของนาแนนที่มีมาตั้งแต่สมัยพยายามสอบอักษรจุฬาเรามีหนังสือที่ต้องย่อยเนี่ยโอ้โห20 กว่าเล่ม แต่ว่าเราอะใช้เวลาให้มันกว้างหน่อยยาวหน่อย แต่ว่าอ่านแค่วันละบท วันหนึ่งประมาณ 3 วิชา มันก็เลยทำให้วันหนึ่งเราอ่านหนังสือน้อยมาก แต่นั่นก็คือทำให้เราสามารถได้เป้าหมายในทุกๆวันได้ เพราะว่าวินัยนั่นเองแล้วก็การตั้งเป้าที่ใหญ่แล้วซอยเป้าลงมาให้มันเล็ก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 จนมันพอดีให้คนขี้เกียจอย่างเราเนี่ยทำไหว
ใช่จ้ะข้อต่อไปเป็นข้อที่เพิ่งตกผลึกมาไม่นานมานี้เองไม่กี่เดือนมานี้เองเพราะว่าที่ผ่านมาเป็นคนรู้สึกว่าฉันเอาอยู่ทำได้ทุกอย่างเลยทำเองแม่งหมดนะคะตอนหลังเหนื่อยรู้สึกว่าอ่ะเริ่มเหนื่อยแล้วไม่ใช่ละ <laughs> ก็เลยเป็นไอเดียของนานานะคะว่าเฮ้ยพวกเราอ่ะก็ควรจะจัดสรรผู้ช่วยเหลือ
อะไรที่เราเนี่ยคิดว่ามันไม่ได้ยากเกินไปแล้วมันเป็นงานซ้ำเป็นงานที่ต้องทำแบบเดิมทุกๆวันเช่นงานแอดมินงาน
ส่งไปรษณีย์
ก็คือเราจะผ่อนงานให้เราทำงานได้เบาขึ้นแต่ว่าในขณะเดียวกันเราสามารถเอาเวลาตรงนั้นมา productive กับส่วนที่มันยากและต้องใช้ความ creative เยอะมากๆได้ทำให้เราเนี่ยไม่เหนื่อยเกินไปเพราะว่ามัวแต่นั่งแพ็คของเมื่อก่อนเหนื่อยมากจนเราอะอยากนอนตายแล้วไม่คิดคอนเทนต์
อะไรซ้ำๆซากๆก็หาคนช่วยทำ
เมื่อก่อนอะเคยเป็นอยากทำทุกอย่างแม่งไปหมดเลยอะจนผู้นำในทีมจับขาพวกเราแล้วบอกว่าน้องดูเหนื่อยมากน้องต้องฝึกไว้ใจคนว่าเขาจะมีศักยภาพทำให้เราได้เอาได้หรอกเหรอโอ้งั้น delegate เลย delegate งานเลยจ้าหลังจากนั้นก็เลยเป็นคนที่จะกล้าที่จะไว้วางคนอื่น
ก็เรียกได้ว่าเป็นทีมเวิร์กได้ดีขึ้นนะคะก็ไม่ใช่บอกว่าลุยเดี่ยวฉายเดี่ยวตลอด
ไม่ค่ะ
ก็แนะนำค่ะสำหรับข้อนี้
ใช่เบาขึ้นจริงๆ
จริงข้อต่อไปมันเป็นงานเบาอีกงานหนึ่งที่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าโหลดไว้กับตัวเองก็หนักชิบหายแล้วรู้สึกว่าอุ้ยทำไมวันหนึ่งมันเหนื่อยเหนื่อยวะนั่นคืองานบ้านด้วยเพื่อนทุกคนคิดว่าเอ้ยซักผ้านิดเดียวน่ะล้างจานนิดเดียววายทำกับข้าวให้ลูก
ไม่นิดนะแกใครรู้สึกว่ามันไม่ใช่งานนิดมันคืองานใหญ่บ้าง
ใช่
พิมพ์มา
ยิ่งถ้ากลับมาจากการทำงานออฟฟิศแล้วนะกลับมาทำสิ่งนี้ต่อนะคุณจะรู้สึกแก่มากเสียเวลาอายุไปกับการทำสิ่งเหล่านี้แม่บ้านจ้างได้จ้างไม่ต้องจ้างประจำก็ได้ให้มารายสัปดาห์ก็ได้นะคะอีกอย่างที่อยากจะแนะนำที่เหล่าบรรดาอุปกรณ์เทคโนโลยีเช่นเครื่องช่วยล้างจานเครื่องช่วยย่อยบดอาหาร
เครื่องช่วยถูบ้านเครื่องช่วยกวาดบ้านตามเวลาเครื่องช่วยให้อาหารหมาเก็บขี้แมวต้องมีเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะทุ่นแรงของเราเมื่อไหร่ก็ตามที่เราหาเงินมาได้สิ่งที่นาแนนจะทำก่อนเลยคือซื้อความสะดวกสบายเพื่อให้เรามีเวลานั่งอยู่บนโซฟาและดูซีรีส์ได้นานมากขึ้นถ้าเรารู้ว่าชีวิตเรามีความสุขและผ่อนคลายกับอะไรพยายามจัดสรรเวลาเพื่อไปทำสิ่งนั้นให้ได้อย่างน้อยในทุกๆวัน
สุดท้ายมันคือ life balance ค่ะคุณต้องการอยู่บนโลกนี้ในชีวิตอันสั้นของคุณนี้อย่างมีความสุขหรือว่าใช้เวลาแบบก่อนหาเงินแล้วก็
ตายไป
ป่วยตายไปซะก่อน
ใช่คนที่สามารถ balance เวลาได้แล้วก็ไปดื่มด่ำกับชีวิตและรู้จักพักผ่อนคุณจะอายุยืนได้มากกว่าคนที่ใช้เวลา 100% จนลืมการพักการพักคือหนึ่งในงานที่คุณจะต้องจัดสรรเวลาให้ คุณเห็นความสำคัญน้อยไม่ได้เลย เพราะว่าการพักคือการสร้างการ healing เกิดขึ้น
ใช่
เราต้องการ healing เพื่อที่จะมีแรงไปทำงานต่อในวันพรุ่งนี้ใช่ไหม วันนี้คุณต้องหาจุด healing ตัวเองให้ได้
เพราะไม่งั้นสิ่งที่คุณจะต้องซื้ออีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องช่วยหายใจ
เราสองคนเป็นคนที่ขี้เกียจจำและเป็นคนที่
สะเพร่า
มากก็เคยมาแล้วที่ต้องทำงานหนักมากขึ้นถึง 3 เท่า
ใช่ เพราะมันเกิดการลืมทำตกหล่นทำผิดทำซ้ำแก้ใหม่ จ่ายใหม่ ลงทุนทุกอย่างใหม่หมดเลย
มันทำให้เราเนี่ยเสียเวลารายวันของเราเนี่ยไปเยอะมากกับการแก้สิ่งที่ผิดพลาด และสิ่งที่ตัวเองจำมาไม่ครบหรือจำมาผิดนะคะ
อย่าไว้ใจสมอง อย่าไว้ใจความจำตัวเองขอร้องเลย
อันที่พี่นาพี่แนนะคะทำให้ตัวเองเนี่ยได้รู้สึกงานง่ายมากขึ้น ใช้เวลาประหยัดมากขึ้นเยอะ แล้วก็ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแก้เพราะผิดน้อยลง นั่นก็คือตัวช่วยของเราในมือถือ
แอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ที่เขาผลิตมาเพื่อช่วยเราให้เราทำงานได้อย่างรอบคอบมากขึ้นแอปที่อยากจะมาแนะนำวันนี้นะคะ โดยที่ไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ก็คือแอปที่เราใช้กันบ่อยชื่อว่า
Notion ค่ะทุกคน Notion ว่าสามีแนะนำมาต้องกราบขอบพระคุณมาก ๆ นะคะ เพราะว่าเขาเหมือนแบบเป็นโปรแกรมเมอร์เนาะเขาก็ต้อง delegate งานต่างๆ แบบให้ได้ แล้วก็พยายามที่จะจำอะไรให้น้อยที่สุด แอปนี้นะคะจะเป็นแอปที่ช่วยบันทึกตารางทุกๆ อย่างว่าอย่างเช่นงานรีวิวของเราเนี่ยบริษัทไหนจ้างมาเขียนเอาไว้ เพราะว่าโอ้โหเวลาทำเอกสารขี้แตกขี้แตนผิดพลาดบ่อยมาก จ่ายเงินหรือยังมัดจำหรือยังต้องโพสต์วันไหน
รับวันไหน
โพสต์อะไรบ้าง งานละเอียดละเอียดนั้นเราไม่ควรต้องใช้สมองอันน้อยนิดของเราจำเราควรทำให้สมองเราว่างที่สุดเบาที่สุดค่ะ เราจะนำความทรงจำทุกอย่างนั้นไปใส่ไว้ในน้องแอป Notion แล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่ถึงคิวหรือใกล้คิวนะคะ เขาสามารถตั้งวันเตือนให้เตือนเราได้ด้วยเอ้ยวันนี้นี่ลูกค้าต้องมัดจำวันนี้ต้องส่ง draft อันเนี้ยก็จะเป็นเครื่องที่ทุ่นแรงมาก ๆ ที่ทำให้เราทำงานมีความสุขมากขึ้น ในขณะเดียวกันเราเองเนี่ยสามารถที่จะ invite นะคะผู้จัดการส่วนตัว invite เลขา invite ชาวบ้านอะเข้ามาอยู่ในแอปเดียวกันได้ทำให้เราเองทำงานไปพร้อม ๆ กับเขาและอัปเดตการทำงานไปพร้อมกันได้ทำงานกันได้อย่างสันติสุขมากขึ้นด้วย และอีกอันหนึงที่เราชอบใช้มาก ๆ นั่นก็คือ To do list ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะทำทุกคืนก่อนนอนค่ะ เพื่อทำให้ตอนเช้าของเราเนี่ยใช้เวลาได้ productive มากขึ้น ไม่ต้องมานั่งลืมว่าเฮ้ยเราต้องทำอะไรวะ หรือเราควรทำอะไร คิดไว้เลย1 ทุ่ม ตอนเช้าตื่นมาดูเป็นตารางเลย To do list กับ calendar เนี่ยให้มันลิงก์กัน อ๋อ เวลานี้มีนัดทำเล็บนี่ เวลานี้นัดมีรีวิวที่นี่นี่ เวลาเราทำ to do list มันทำให้อีกวันของเราเป็นวันที่ productive มาก ๆ โดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้สมองของเราเนี่ยมานั่งคิดว่า เฮ้ย แล้วเราจะทำอะไรนู่นนี่นั่น เวลาได้ไหมจะชนกันไหม
เช่นเรารู้เลยว่าเนี่ยอีก 2 วันน่ะจะมีการนัดเจอลูกทีมนะ ทีมงานใหม่ของเรานะ เราจะไม่นัดแค่คนเดียว กูแต่งตัวแต่งหน้าแล้วมันใช้เวลาเยอะมากฉันต้องเจออย่างต่ำ3คนขึ้นไปจะต้องนัดให้มากองกันรวมกันให้ได้ 3 คน มันจะได้ทำให้วันนั้นน่ะเป็นวันที่แบบทีเดียวตู้มเลยได้ผลงาน
นั่นก็คือข้อสุดท้ายของเราก็คือพยายาม productive งานให้คุ้มค่ามากที่สุด วันนี้เราเตรียมตัวต้องไปนัดกับทีมงานใช่ไหม เราตั้งแต่งตัวเราต้องแต่งหน้า แล้ว why not ทำไมเราไม่เอากล้องขึ้นมา แล้วตั้งถ่ายก่อนที่ตัวเองจะออกไปข้างนอก วันที่อยากทิ้งตัวอยู่บ้านเน่าๆเละๆเฟะๆอืดๆฉันจะไม่ถ่าย วันไหนเราต้องสวยอยู่แล้ว เราจะถ่ายวันนั้น แล้ววันนั้นก็จะเป็นวันที่เราอยู่หน้ากล้องหน้าบ้านพบปะผู้คน
ใช่
ส่วนไอ้วันที่เราทิ้งตัวเละๆเทะๆเป็นวันที่ทำอะไร ตัดต่อ
เออ
เราก็จะทำงานหลังบ้าน งานพากย์เสียง งานหา sourcing ต่างๆ เข้ามาอยู่ในคลิปวิดีโอ
ฟังดูพวกเราแบบว่า เฮ้ย ดูแบบจัดแจงเป็นเรื่องเป็นราวนี่เหรอคนขี้เกียจใช่ตอบย้ำอีกทีใช่นี่คือคนขี้เกียจทำงาน
สำหรับใครที่เป็นสายขี้เกียจอย่างเรานะคะ การ planning คือสิ่งที่จำเป็นสำหรับชีวิตคุณมาก การ plan ของเรามันทำให้ชีวิตเราทั้งเบาแล้วก็ง่าย และเราก็สามารถที่จะกำหนดเวลาในการพักของเราอะเรามีช่องให้เสมอ นาแนนเนี่ยจะไม่เคยเจอประสบการณ์ว่าไม่มีเวลากินข้าว ไม่มีเวลาพัก เพราะว่าทั้งสองอย่างเราถูก plan ไว้แล้ว
ความเขาสองอย่างสำคัญ
เมื่อไหร่ก็ตามที่เรา plan แล้วเนี่ยชีวิตของเราเนี่ยจะ balance ได้มากขึ้น และเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณได้สัมผัสกับชีวิตที่ balance มากขึ้นเนี่ยคุณจะมี energy เต็มในทุกๆ คืนที่นอน แล้วตอนเช้าเนี่ยคุณก็จะพร้อมรับวันใหม่อย่างสดใสกับพลังงานที่บวกแล้วก็ high energy นะคะ ก็หวังว่า 5 ข้อของเราในวันนี้หรือ 6 ข้อก็ไม่แน่ใจ
พูดไปเรื่อย
จะเป็นแนวทางในการที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุขแล้วก็ความ balance ในชีวิตให้ตัวเองได้มากขึ้นนะคะและใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเพจนะคะ ก็มีหลายช่องทางเหลือเกินนะ ตอนนี้ของเรานะคะ ก็ขึ้นอยู่ตรงนี้แล้วฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะคะ ถ้าชอบสาระความรู้ประมาณนี้อีกนะ ก็คอมเมนต์ไว้ว่าอยากฟังอะไรนะจ๊ะ รอบหน้าจะมาแนวไหนติดตามชมได้เลยจ้า
ใช่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ episode Girl Boss นะคะ ก็มาให้ทุกคนหายคิดถึงกันแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปนอนต่อแล้วแก
ไม่ดีแต่งหน้าแล้ว
แต่งหน้าแล้ว
ต้องไปทำงาน
ทำงานสิทำงาน